จะอยู่ทำงานต่อไปหรือจะกลับดี นี่คือสิ่งที่ยากต่อการตัดสินใจของแรงงานไทยในรัฐอิสราเอล ก่อนจะไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันนะครับ คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของช่อง Lungnoi โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ จากการที่ช่อง Lungnoi เคยทำคลิปในเรื่องของการตัดสินใจว่าจะอยู่ทำงานอิสราเอลต่อไปหรือจะกลับประเทศไทยดีมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนทำคลิปตอนนั้นข้อมูลมันยังไม่มีความชัดเจนนะครับ ยังเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆอยู่เลย การทำงานของรัฐบาลก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้มีความชัดเจนในหลายๆเรื่องนะครับ ก็เลยกลับมาทำคลิปนี้อีกทีหนึ่งเพื่อจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ว่าเราจะอยู่หรือเราจะกลับนะครับ ขอย้อนความทรงจำนิดนึงนะครับ ตอนนั้นช่อง Lungnoi เคยวิเคราะห์ข้อมูลไว้นะครับว่าการที่จะอยู่ต่อไป เพราะว่ากลัวจะไม่ได้กลับมาทำงานที่อิสราเอลอีก แล้วก็มีภาระหนี้สินเยอะนะครับ แล้วก็การที่กลับมาเมืองไทยก็กลัวตกงาน ความฝันที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็จะไม่สามารถทำได้นะครับ ทีนี้ผมขออัปเดตนิดนึงนะครับว่าคนที่จะอยู่ต่อ หากกลัวไม่ได้กลับมาอีก ตอนนี้รัฐบาลเจรจาแล้วนะครับ สามารถกลับไปได้ทางหน่วยงานพีบ้าก็ รับทราบแล้ว แล้วก็อนุญาตให้แรงงานไทยกลับมาได้หากสงครามสงบลงนะครับ แต่ต้องบอกทุกคนไว้นิดนึงว่าในการที่เราจะกลับ ไปทำงานที่เดิมมันอาจจะไม่ใช่ที่เดิมนะ ก็คือกลับไปอิสราเอลได้ก็จริง แต่การกลับไปทำงานที่เดิมเนี่ย นายจ้างเขาต้องการเราจริงๆเท่านั้น เราถึงจะกลับไปที่เดิมได้ ส่วนใหญ่นายจ้างเขาก็ต้องหาคนใหม่มาช่วยทำงาน เขาคงไม่รอเราจนกว่าเราจะกลับไป อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้อง พึงรับทราบไว้นะครับในเรื่องนี้ แต่การกลับไปที่อิสราเอลเนี่ย ได้กลับไปแน่นอนนะครับ ประเด็นต่อมาคือเรื่องมีภาระหนี้สินนะครับ ถ้าตามข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีโครงการช่วยเหลืออะไรที่ชัดเจนนอกจากจะหางานทำให้นะครับ ในเรื่องภาระหนี้สินผมมองว่า รัฐน่าจะมีการช่วยเหลือในกรณีที่เขามีภาระหนี้สินเยอะ เช่น หากมีภาระหนี้นอกระบบหรือว่าทางธกส ทางรัฐอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ เปลี่ยนแปลงจากหนี้นอกระบบให้ไปอยู่ในระบบ แล้วก็คิดดอกเบี้ยอัตราถูกหรือไม่คิดได้ยิ่งดีนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนตรงนี้ต่อไป แต่ณปัจจุบันตอนนี้ยังไม่มีเรื่องนี้นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือกลัวตกงาน กรณีที่ท่านกลัวตกงานตอนนี้รัฐเขารับปากว่าจะหางานให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานในต่างประเทศหรือในประเทศแล้วแต่ท่านอยากจะทำงานเลยนะครับ แต่บอกไว้อย่างหนึ่งว่าเรื่องค่าแรงมันไม่เท่ากับอิสราเอลอยู่แล้วนะครับ และประเด็นต่อมาความฝันที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตนะครับ ก็ต้องบอกว่า หากคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยง การที่ คุณกลับมาจะดีกว่าครับ การที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็ยัง จะต้องสู้กันต่อไปในการเปลี่ยนชีวิต แต่หากเราไม่มีชีวิตแล้ว ก็การเปลี่ยนชีวิตก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้มาถึงเหตุผลของคนที่อยากจะกลับประเทศไทยนะครับ หนึ่ง เพราะว่ามีภัยสงครามนะครับ แน่นอน มันทำให้ไม่มีความปลอดภัยต่อชีวิต ซึ่งตอนนี้ยืดเยื้ออยู่ครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะสงบลงเลยนะครับ ยังไม่มี แสงสว่างที่เราเห็นว่าเขาจะจบได้ภายในเร็ววันภายในเดือนสองเดือน ยังไม่เห็นเลยครับ ก็การที่ท่านตัดสินใจกลับก็จะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ สำหรับคนที่คิดว่ามันไม่ปลอดภัยต่อชีวิตเราแล้วนะครับ แล้วก็ต้องการกลับไปหาอ้อมกอดของครอบครัวครับ แน่นอนครับหลายๆภาพที่ผมเห็นครอบครัวไปรับที่สนามบินก็ โอบกอดกันนะครับ แล้วก็มีแต่รอยยิ้มเนาะที่คนที่เรารักได้กลับ มาหานะครับ ทีนี้เรื่องข้อมูลที่ผมอยากให้ทุกคนรู้นะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมทำไว้แปดข้อ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเพิ่มมาอีกสองข้อให้เป็นเป็นสิบข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งสงครามครั้งนี้รุนแรงที่สุดตั้งแต่แรงงานไทยไปทำงานมา โอกาสจะยืดเยื้อมีสูงมากครับ และก็ยืดเยื้อจริงๆนะครับ ผ่านมาวันนี้นะครับ วันที่ผมอัดคลิปวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ยังไม่มีวี่แววว่าจะสงบเลยครับ ตัวประกันแรงงานไทยยังอยู่ที่นั่นนะครับ ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ ก็การที่หวังว่ามันจะสงบภายในเร็ววันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ข้อที่สองไม่มีใครรับรองความปลอดภัยต่อชีวิตเราได้นะครับ เอาเข้าจริงๆตอนนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนก็ตามนะครับ ต่อให้เป็นจุดที่ ไม่มีเหตุสงครามนะครับ ก็ไม่มีใครที่จะไปรับรองความปลอดภัยเราได้นะครับ หากมีการ บุกปฏิบัติการภาคพื้นดินเข้ามานะครับ ทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ทุกท่านจะต้องรับรู้ไว้นะ ความเสี่ยงที่ท่านหากอยู่ต่อไปนะครับ ความเสี่ยงนี้มันเกิดขึ้นแน่นอน รัฐไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ในสภาวะสงครามนะครับ ข้อสาม ตั้งแต่มีเหตุการณ์ความไม่สงบบางพื้นที่ยังคงทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องจริงผมคุยกับน้องที่อยู่ในกลุ่มแล้ว บางคนบอกว่าตั้งแต่หลังวันที่เจ็ดมาเนี่ยยังไม่ เจอเหตุการณ์อะไรที่มันส่งผลกระทบต่อ ในพื้นที่เขาเลยนะครับ ทุกอย่างเงียบสงบ มีแต่การเฝ้าระวังแล้วก็ระวังเท่านั้น ยังไม่มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ เขาก็ยังทำงานได้ปกติรับค่าแรงปกตินะครับ ส่งเงินกลับบ้านปกติ อันนี้เป็นเรื่องที่ เราก็ต้องรับทราบไว้นะครับ ส่วนหนึ่ง และนั่นก็เป็นเหตุผลที่หลายๆคนยังไม่ยอมกลับนะครับ ข้อที่สี่ รัฐมนตรีแรงงานแจ้งจะเจรจาทางการอิสราเอลให้คนงานที่กลับประเทศไทยในช่วงสงครามกลับไปทำงานได้นะครับ ก็ตอนนี้มีการเจรจาเรียบร้อยตามที่รัฐมนตรีเขารับปากเราไว้ แล้วก็ทางหน่วยงานพีบ้าก็ รับรองนะครับว่าแรงงานไทยที่กลับในช่วงสงครามสามารถกลับไปทำงานที่อิสราเอลได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอย่าไปคาดหวังว่าเราจะต้องกลับไปทำงานที่จุดเดิมกับนายจ้างเดิมนะ เพราะว่า เป็นเรื่องของนายจ้างที่เขาจะต้องรีบหาคนเข้ามาทำงานแหละ เขาคงไม่รอเราเนาะ แต่ว่าได้กลับไปทำงานที่อิสราเอล แน่นอนนะครับ ข้อที่ห้า คนที่ลงทะเบียนกลับประเทศเจ้าหน้าที่จะดูจากพื้นที่อันตรายก่อน กลับได้ประมาณวันละ สองถึงสามร้อย คนนะครับ ตอนนั้นผมเคยให้ข้อมูลแบบนี้นะ เพราะว่ามันมีข้อมูลแค่นี้จริงๆ ปัจจุบันไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะครับ หรือจะลงก็ได้นะครับ ท่านสามารถไปที่ศูนย์พักพิงได้เลยประมาณ สามสี่ วัน จริงๆไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ บางคนไป ไม่เกินสองวันก็ได้กลับแล้ว เจ้าหน้าที่เขาจะดูจากพื้นที่อันตรายก่อน แต่ เขาแจ้งมาว่าทุกคนก็สามารถขอกลับได้เลย หรือว่ามา ที่ศูนย์ได้เลย เขาเดี๋ยวเขาจัดเที่ยวบินให้นะครับ เพราะตอนนี้ กลับได้ประมาณวันละ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน คนเลยนะครับ ก็ไปที่ศูนย์ได้เลยนะ กินฟรีอยู่ฟรีนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็ แนะนำนะครับ ใครที่อยู่พื้นที่โซนสีแดงก็รีบไป ที่ศูนย์พักพิงได้เลยนะครับ จะได้เดินทางกลับมาประเทศไทยเราเนาะ ข้อที่หก คนที่กลับประเทศช่วงภัยสงครามจะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกคน แต่ต้องเป็นสมาชิกกองทุนนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสมาชิกกองทุนทั้งหมดอยู่แล้ว ยกเว้นคนที่ทำงานมานานนะครับ เกิน ห้า ปี สาม เดือน อันนี้มีความสุ่มเสี่ยงที่จะไม่เป็น ผมบอกว่าสุ่มเสี่ยงนะ เพราะบางคนก็ยังเป็นอยู่ เขามีวิธีการนับอยู่ ดังนั้นคุณก็ลองไปติดต่อเจ้าหน้าที่ดู หากมันไม่ได้ก็ต้องเข้าใจนะ เพราะว่าคุณ เป็นผีน้อยพูดตรงๆนะเป็นผีน้อยที่ทำงานผิดกฎหมายดังนั้น สมาชิกกองทุนมันอาจจะหมดไปแล้วก็ได้นะครับเงินส่วนนี้คุณอาจจะไม่ได้รับนะครับ เจ็ด กรณีคนที่บาดเจ็บเล็กน้อยจะไม่ได้รับเงินจากประเทศอิสราเอลนะครับ ก็อันนี้ก็ชัดเจนไม่เปลี่ยนแปลงนะครับหากคุณได้รับบาดเจ็บไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาตั้งเงื่อนไขไว้คุณจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากทางการอิสราเอลนะครับ ข้อแปดหากอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสามารถปฏิเสธการทำงานที่นายจ้างสั่งให้ทำได้นะครับ แนะนำพื้นที่เสี่ยงให้กลับทุกคนเลยนะคำว่าพื้นที่เสี่ยงทุกท่านคงทราบดีนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็เป็นพื้นที่โซนสีแดงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเขตรอบฉนวนกาซาหรือว่าเขตทางภาคเหนือตอนบนนะครับ เป็นไปได้ก็คือกลับได้เลยครับไม่ต้องไปสนใจนายจ้าง แล้วเรื่องเงินผมมองว่าให้พวกเรากลับมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยติดตาม กันทีหลังนะครับเอาความปลอดภัยในชีวิตเราไว้ก่อนเนาะ แล้วข้อที่เก้านะครับที่ผมเพิ่มเข้ามานะครับผม อยากจะให้ทุกคนได้รับทราบข้อมูลนี้เนื่องจากผมเห็น บางคนนะครับเขาได้มาแจ้งแล้วว่าบางพื้นที่นายจ้างไม่ยอมจ่ายเงินเดือนนะครับติดค้างเงินเดือนตั้งแต่เดือนที่แล้วก่อน เกิดเหตุวันที่เจ็ดตุลาด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่านายจ้างอาจจะไม่มีเงินแล้วนะครับอาจจะเกิดจากการขายสินค้าไม่ได้เกิดสภาวะสงคราม ระบบการจัดส่งสินค้าเกษตรมันพังไปหมดแล้วทำให้เขาไม่มีเงินมาจ่ายเงินเดือนพวกเรา ก็กลายเป็นว่าเราอะทำงานเสี่ยงภัยโดยไม่ได้เงินเดือนนะ ทั้งเสี่ยงแล้วก็เหนื่อยสุดท้ายก็ไม่ได้เงินนะครับ เคสแบบนี้แนะนำให้กลับนะครับอย่าอย่าฝืนอยู่นะครับอยู่ต่อไปก็ จะไม่ได้เงินอยู่ดีนะครับเพราะว่าระบบมันพังไปหมดแล้วให้ท่านพิจารณาในจ้างของท่านเป็นคนๆไปนะครับ และข้อที่สิบนะครับหลายท่านอาจจะลืมเรื่องอัตราค่าแลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับมัวแต่คิดคำนวณว่า หนึ่งเชคเกลเท่ากับเก้าบาทสิบบาทนะครับตอนนี้มันอยู่ที่เรทแปดบาทแล้วนะ ต้องบอกว่าค่าเงินเชคเกลต่ำลงมากนั่นหมายความว่าเงินเดือนเราลดลงโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมันมันหายจากการอัตราค่าแลกเปลี่ยนที่มันลดลง คุณทำงานได้เงินเดือนสมมติว่าได้เงินเดือน หกพัน เชคเกลนะครับจากที่คุณแลกเงินไทยได้สิบบาทเก้าบาทตอนนี้มันเหลือแปดบาทแล้วนะและในอนาคตเดือนข้างหน้าหากมีสงครามที่รุนแรงขึ้นจริง มันอาจจะเหลือเจ็ดบาทหกบาทเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาในค่าเงินของ เงินเชคเกลด้วยนะครับว่าหากต่ำลงมากก็ไม่คุ้มที่จะทำงานนะครับแล้วก็แนะนำให้เดินทางกลับมาจะดีกว่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูพื้นที่ที่เขาแบ่งเป็นโซนๆนะครับ อันนี้เป็นของกระทรวงศึกษาของอิสราเอลนะครับ เขาทำไว้นะครับ พื้นที่โซนสีแดงก็จะอยู่เขตบริเวณฉนวนกาซาแล้วก็ออกมานะครับ ตามเมืองในแผนที่เลยนะ ถ้าใครอยู่อิสราเอลน่าจะมองออกนะครับ แล้วก็พื้นที่โซนสีแดงก็จะอยู่ในส่วนของภาคเหนือตอนบนนะครับ มีประมาณสามเมืองด้วยกันนะครับ ตอนนี้อาจจะเป็น สี่ห้า เมืองแล้วก็ได้ เพราะว่าเห็นว่าช่วงภาคเหนือก็มีการโจมตีกันเยอะอยู่นะครับ แล้วก็โซนสีเหลืองนะครับ คือเขตภาคกลางนะครับ อันนี้ก็สุ่มเสี่ยงนะครับ แต่ก็ลดลงกว่าโซนพื้นที่สีแดง แล้วก็พื้นที่ที่ดูมีความปลอดภัยที่สุดก็คือโซนสีเขียวนะครับ ซึ่งโซนนี้ก็เป็นโซนที่ ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่ โซนสีเขียวเนี่ยกระทรวงศึกษาเขาให้เปิดโรงเรียนได้ตามปกตินะครับของอิสราเอล ข้อมูลนี้คือวันที่ สิบสี่ นะครับ เจ็ดวันหลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าตอนนี้เขาอัปเดตข้อมูลไปถึงขนาดไหนแล้วเนาะ ก็เอามาบอกกันนะ เผื่อจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านเป็นห่วงคนไทย ที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอล อยากจะให้แรงงานไทยนะครับ เดินทางกลับมานะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ของ โซนสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็โซนสีเหลืองนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้รีบกลับนะครับ ส่วนคนอยู่โซนอื่นเดี๋ยวทยอยกลับอีกที หากเหตุการณ์มันไม่โอเค เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ละครับ คน สองหมื่น จะกลับพร้อมกันภายใน เจ็ดแปด วันนะครับ มันต้องทยอยกลับอยู่แล้ว ดังนั้นผมก็เลยแนะนำว่าคนที่อยู่พื้นที่โซนสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะครับ ก็ทยอยกันกลับ หากท่านมีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วอยากกลับก็ ตามที่ท่านนายกเขาปรารถนาเนาะ อยากจะให้พวกเรา คนไทยกลับมาประเทศไทยนะครับ ก็ให้ไปที่ศูนย์พักพิงนะครับ ศูนย์พักพิงก็จะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สี่ สาม แปด ศูนย์ เก้า สี่ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับ ไปที่ศูนย์พักพิงได้เลยนะครับ ศูนย์พักพิงจะอยู่ที่ โรงแรมนะครับ Intercontinental นะครับ กรุงเทลอาวีฟนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็จะมี Google Map พาไปถึงโรงแรมเลยนะครับ ยังไงก็ ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์พักพิงได้นะครับ หากต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์พักพิงได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ผมได้เอาข้อมูลให้เห็นนะครับ แล้วอยากจะให้ทุกคนตัดสินใจถ้าเป็นไปได้นะครับ อย่างที่บอกโซนสีแดงโซนสีเหลืองให้รีบกลับนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ เดินทางกลับมาประเทศไทยอย่างปลอดภัย คนที่อยู่ต่อ ผมก็ เคารพในการตัดสินใจแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเหมือนกันนะครับ เราคนไทยยังไงเรารักกันอยู่แล้วนะครับ ด้วยความห่วงใยจากช่อง Lungnoi ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ